Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับก็สวัสดีครับไก่ป่าไก่ต่อบ้านแพ้วนะครับเช้านี้ผมพามาดูลูกกูเล็กนะครับ ชุดนี้มี5นะครับ ผู้สอง ผู้3เมีย2นะครับ ผมแบ่งไปท่าข้ามมาวานแล้วนะครับ แบ่งไปแล้ว เมีย2ผู้1แบ่งตัวกลางไปนะครับตอนนี้ก็เหลือตัวเล็ก สุดท้องกับตัว พี่มันนะครับ นี่ครับนี่ลูกกูเล็กเดี๋ยวผมจะลงรูปพ่อไว้ดูครับ นี่ครับ สวยๆครับนี่ครับ ปีนี้ผมลองทำสีนี้ดูนะครับอันนี้ขึ้นคอน วันนี้วันแรกนะครับปกติผมให้หากินธรรมชาติอยู่ เซนส์ดีครับขึ้นคอนก็ตกคอนบินขึ้นคอนเก่งครับ แล้วก็เชื่องด้วยครับ พ่อเขาเชื่อง นี่สายนี้ดีครับไม่ต้องกลัวนะครับ ตีเป็นข้าวอยู่แล้วครับ แม่เขาเป็นดำหูแดงนะครับ ก็เลย ติดหูแดงเยอะนะครับเพราะพ่อเขา หูไม่ขาวเต็มใบอยู่แล้วด้วยนะครับแต่ทรงพ่อเขาสวยนะครับ เชื่องครับเนี่ยขึ้นคอนผมจับขึ้นคอนครั้งแรกเลย วันนี้วันแรกด้วย แต่พี่น้องมาอีก3ตัวเมื่อวานผมแบ่งไปแล้วไปท่าข้าม นี่สวยๆเจ้านี่ตัวเป็นตัวสุดท้อง เจ้าตัวนี้ตัวเล็ก สายนี้ไม่ต้องกลัวนะครับหงอนไม่มีล้มมันยังตายอยู่แล้วครับ แต่แข้งเขา ไม่ได้แม่มาเท่านั้นครับ มันออกขาวๆติดดำเหมือนมันจะล่อนนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวให้ดู เหมือนมันจะลอกครับ นะครับ แต่พี่สาวเขาที่ทับอยู่กับหูขาวเต็มใบเสือภูพานเนี่ยแข้งดำสนิท แต่ว่าธรรมชาติของพ่อเขาเป็นแข้งตะกั่วด้วยครับนี่เขาเลยออกมาเป็นสีตะกั่ว ส่วนตัวนี้ ตัวพี่นะครับ นี่ตัวพี่ ครับลักษณะดีทรงดีครับสวย นะครับ แบ่งไปเมื่อวานแล้ว3นะครับไปท่าข้ามครับ อยู่เขตชานเมืองกรุงเทพ นะครับ เจ้าของใหม่ซื้อไปเอาไปปล่อยในสวนนะครับทำสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ กับแม่มันที่ทับกับเสือภูพานอีก นะครับอีกหนึ่งตัว นะครับ ลูกเจ้ากูเล็กเดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ให้ดูนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามา ผมเหลือแค่2ตัวนี้ ปีนี้ทำดำเยอะด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผม พาไปดูอีกนะครับ ครับนี่ก็ แม่ของไอ้เจ้าสองตัวเมื่อกี้นี้นะครับ ทับกับเสือภูพานนะครับหูขาวใหญ่นะครับเจ้าไผ่ดำ ลูกมี7นะครับ ออกลายแบบไก่ป่าตัวหนึ่งตายไปแล้วนะครับ ตายก็เหลือดำล้วนๆเลย6ตัว นี่นะครับ ตัวนี้ยังมีลูกสาวที่เป็นลูกโทนอีกตัวนะครับ ที่ทับกับ เสือภูพานเหมือนกันหูขาวใหญ่ นะครับเกล็ด3แถวนะครับแล้วก็แข้งดำสนิทนะครับแล้วก็ติดหูขาว ผมพาไปดูนะครับกับสายนี้ ครับนี่ก็ ลูกเสือภูพาน นะครับที่ได้จากแม่ดำเมื่อกี้นี้นะครับ เนี่ยได้จากแม่ดำเมื่อกี้นี้ แล้วก็กลับบนมาทับกับเสือภูพานอีกรอบนึงนะครับเพื่อจะบีบหูให้ขาวนะครับ ก็ติดดำมา2ตัวนะครับคอกนี้ นะครับ อันนี้ได้จากพ่อที่เป็นเสือภูพานนะครับ ลูกสาวของไอ้ตัวเมียดำเมื่อกี้นี้นะครับนี่ครับ ก็ดำสนิท มันเลยครับ ติดลูกดำมา2ตัวนะครับแข็งแรงดูแข้งดำครับ อันนี้ติดแข้งดำดำสนิทเลยนะครับ แม่เขาแข้งดำไม่สนิทนะครับ มีด่างบ้างนะครับมีเหมือนก้นตะกั่วแต่ว่า พอทับกับเสือภูพานแล้ว บีบมานี่แข้งดำเหมือนพ่อ นะครับ แข้งดำเหมือนพ่อ วันนี้พามาดูดำๆอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ลูกเสือภูพานนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นสีดำ ครับ กลับไปดูกัน ครับนี่ก็ บีบมาจากเสือภูพานนะอีกทีนึงนะครับ ครับนี่ก็เป็นลูกเสือภูพานนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ เหลือตัวเดียวครับ หลุดออกมา ข้างนอกหมากินหมดครับ ก็เหลือตัวนี้ตัวเดียวเป็นตัวผู้ครับตัวนี้ กับพ่อเสือพานครับ กับแล้วก็เป็นแม่ดำนี่นะครับ ก็ติดหูขาวแล้วครับ สวยงามครับตัวนี้ นะครับ เชื่องครับ ก็ฝากติดตามผลงานนะครับกับไก่ป่าไก่ต่อบ้านแพ้วนะครับเหล่าเสือภูพาน อาจารย์เหรียญนะครับ ก็ คลิปหน้านะครับ จะลงให้ดูอีกนะครับยังมีไก่ ยังพอมีแบ่งนะครับ สำหรับ ใครสนใจนะครับไก่ตัวไหนที่ลงไว้ทางช่องทาง YouTube ก็ ทางเฟซทางไลน์นะครับ หรือไม่ก็คอมเมนต์นะครับ ผมจะเข้าไปตอบทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้ไก่ป่าไก่ต่อบ้านแพ้วก็สวัสดีครับ